สวัสดีค่ะคุณวันนี้เราจะมาชงชากันนะคะ ตอนนี้นะคะ เราต้องรอให้มันอันนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะครบแล้วทุกคน ครีมเทียมคืออะไรคุณ นมข้นหวานคือไปเอาน้ำตาลมาใส่นะ ก็ใส่นมสดนะทุกคนไหน เราขอไปเปิดก่อน แกะได้แล้วนะทุกคน เราต้องใส่ เราจะตวงในแก้วนี้
ผมแกะเองครับพี่ผมไม่ได้แกะ
ทำไมมันหยดแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวเอาใหม่นะทุกคน
เออเขาใช้ด้านนั้นกัน
ได้แล้วแหละ
ทำอะไร
มันอาจจะพอ
หนูจอให้ใหม่ไหม
ได้แล้วทุกคนได้แล้ว
สีเขียวอ่ะ
ใส่เพิ่ม แล้วนะทุกคนเรามาลองชิมกันก่อน เพิ่มอร่อย เราไปใส่น้ำแข็ง ได้นะทุกคน นี่เป็นชาเขียวชงกินเองนะทุกคน เรารอมันเย็นก่อน แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย